ใน 1 นาทีมนุษย์กระพริบตา 15-20 ครั้ง มนุษย์ใช้เวลา 3-8% ของช่วงเวลาที่ตื่นในการกระพริบตา ซึ่งก็กินเวลาเยอะมาก เพราะว่าถึงแม้ว่าการกระพริบตาจะเกิดขึ้นรัวๆ แต่ว่าเราก็คงไม่คิดว่ามันกินเวลาขนาดนั้น ฟังก์ชันหลักของการกระพริบตาคือการทำให้ลูกตาชุ่มชื้นอยู่ตลอด เวลาเรากระพริบตา มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า tear film หรือว่าฟิล์มน้ำตา หรือว่าแผ่นน้ำตาออกมา ซึ่งเอาง่ายๆมันก็คือน้ำตาที่อยู่ในรูปของแผ่นบางๆที่เคลือบตาเราอยู่ tear film เนี่ยจะทำให้ตาชุ่มฉ่ำอยู่ตลอดเวลา แถมยังลำเลียงออกซิเจนไปให้ตาด้วย นอกนี้ก็ยังมีเอนไซม์ที่ป้องกันไม่ให้ตาติดเชื้อจากแบคทีเรียต่างๆด้วย ถ้าเกิดว่าเราเกิดหยุดกระพริบตาขึ้นมา ไม่นานตาก็จะแห้งมากๆ แล้วสักพักก็จะถึงขนาดมองไม่ชัดเลยทีเดียว อีกฟังก์ชันหนึ่งของการกระพริบตาคือการเคลียร์เศษฝุ่นหรือว่าเศษอะไรต่างๆออกจากตา ยิ่งถ้าสมมุติว่ามีอะไรเข้าตา เราจะสังเกตว่าเราจะกระพริบตารัวขึ้นมากๆ ยังไงก็ตามงานวิจัยชี้ว่ามนุษย์เรากระพริบตาไปเกินจำเป็นมากๆ ถ้าจะบอกว่าฟังก์ชันมันคือแค่การ maintain สภาพลูกตา ดังนั้นมันเลยต้องมีสาเหตุอื่นที่ทำให้เรากระพริบตา เอาล่ะ แต่ว่าก่อนจะไปต่อ ตอนนี้พูดมาก Podcast มีภาพแล้วนะ แต่ว่าต้องไปดูที่ช่องใหม่ ถ้าเกิดว่าไปดูที่ช่องเดิมก็จะมีแค่เสียง ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากดูพูดมากแบบมีภาพก็ไปซับช่องใหม่กันได้ ลิงก์อยู่ในคำอธิบาย งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยโรเชสเตอร์เมื่อไม่นานมานี้ชี้ว่าการกระพริบตามีบทบาทสำคัญในการช่วยประมวลข้อมูลภาพที่เข้ามา คือเวลาเรามองไปที่ที่ที่หนึ่งตาของเราจะมีการมองที่เก็บรายละเอียดได้หลายแบบ บางทีเราจะมองภาพรวมของสิ่งที่อยู่ตรงหน้า บางทีเราจะมองที่รายละเอียดปลีกย่อย นักวิจัยพบว่าการกระพริบตาจะช่วยส่งข้อมูลที่เป็นภาพใหญ่หรือว่าภาพรวมของสิ่งที่เราเห็นตรงหน้าไปที่สมอง โดยนักวิจัยพบว่าสัญญาณที่ส่งไปที่สมองจะต่างไปจากตอนที่เราลืมตาแล้วก็โฟกัสไปที่จุดใดจุดหนึ่ง ดังนั้นถ้าเกิดว่าเรากำลังจ้องรายละเอียดอยู่ การกระพริบตาจะดึงเรากลับมามองภาพรวมของสิ่งที่เห็นตรงหน้า อีกงานวิจัยหนึ่งในปี 2013 ชี้ว่าการกระพริบตาอาจจะเป็นการทำให้สมองได้พัก โดยทีมวิจัยจากประเทศญี่ปุ่นเขาให้อาสาสมัครดูมิสเตอร์บีน แต่ว่าดูในเครื่อง fMRI แล้วผลที่ได้คือเขาค้นพบว่าตอนที่เรากระพริบตา สมองจะเปลี่ยนจาก dorsal attention network ที่ช่วยตอนที่เราจดจ่ออยู่กับอะไรในโลกภายนอก เช่น Mr. Bean มาเป็น default mode network ซึ่ง default mode network เอาง่ายๆมันคือตอนที่เราไม่ได้ต้องโฟกัสหรือว่าจดจ่ออยู่กับอะไรในโลกภายนอก ซึ่งก็คือตอนที่เรากำลังคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย เช่นจะกินอะไรดี คิดเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้น หรือว่าคิดเรื่องอนาคต คือเป็นอะไรที่กลับเข้ามาภายใน นักวิจัยกล่าวว่าการกระพริบตาเลยเป็นเหมือนการรีเซ็ตสมอง ขณะที่เรากำลังจดจ่ออยู่กับอะไรที่เกิดขึ้นภายนอก คล้ายๆกับการ reboot คอมพิวเตอร์ ดังนั้นการกระพริบตาจึงเป็นการทำให้สมองมีช่วงพักสั้นๆ จากข้อมูลที่เข้ามา